เพราะวันแต่งงานคือวันที่ผู้หญิงจะต้องสวยและมั่นใจที่สุด เปิด 6 ช่างแต่งหน้าเจ้าสาวระดับประเทศ ที่ซุปตาเรียกใช้บริการเป็นประจำ โดยช่างแต่งหน้าแต่ละคนมีฝีมือชั้นยอด สามารถเปลี่ยนโฉมเนรมิตความงาม ได้แบบสวยสง่า จนต้องจองคิวกันข้ามปีครับ หลายคนคงอยากจะรู้เรทค่าจ้างของพวกเขากันแล้ว ไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 6 ฮั้ว ทศพล makeup artist ระดับท็อปของประเทศไทยสะบัดแปรงแต่งหน้าสุดปั๊วให้กับเหล่าเซเลบทั้งหลาย ได้รับความไว้ใจให้แต่งหน้าเจ้าสาวในวันสำคัญของแอฟทักษอร และตั๊กบงกชคงมาลัย แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายปี สไตล์การแต่งหน้าก็ยังทันสมัยโดดเด่นเสมอ โดยค่าแต่งหน้าของช่างฮั้วต่อครั้งประมาณ 45,000 บาท เบาๆจ้า อันดับที่ 5 จิมเมคอัพช่างแต่งหน้าผู้อยู่เบื้องหลังความงามของซุปตามานับไม่ถ้วนครับ โดยเฉพาะนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกา ที่ต้องยกให้เป็นช่างคู่ใจ เพราะว่าเรียกใช้บริการบ่อยมาก ถึงกับพาไปแปลงโฉมเดินพรมแดงเมืองคานส์มาแล้วด้วยนะครับ โดยสไตล์การแต่งหน้าของจิมจะเน้นความเป็นธรรมชาติ มีความละมุนและอบอุ่น จนได้รับเลือกให้แต่งหน้าในวันวิวาห์ของนาน่าและนัทเทพหัสดิน โดยเรทค่าจ้างอยู่ที่ราวๆ 48,000 บาทต่อครั้งนะครับ อันดับที่ 4 น้องฉัตรช่างแต่งหน้าผู้มากด้วยพรสวรรค์มีฝีมือขั้นเทพ ซึ่งการแต่งหน้าแต่ละครั้ง เขาต้องทำการบ้านเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นฐาน โครงหน้า สีผิวเพื่อดึงจุดเด่นของเจ้าตัวออกมาทำให้เจ้าสาวงามสะพรั่งในวันสำคัญ จนดาราหลายคนต่อแถวจองคิว คว้าน้องฉัตรมาสะบัดแปรงในวันแต่งงาน หนึ่งในนั้นก็คือสองพี่น้องสุดแซ่บอุ้มลักขณาและนิวเคลียร์หรรษาครับ โดยราคาต่อรอบก็อยู่ราวๆ 50,000 ถึง 70,000 บาทครับ อันดับที่ 3 ชาติเมคอัพช่างแต่งหน้าเจ้าสาวฝีมือระดับโลก สามารถเนรมิตลุคสวยแพง เป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร โดยเฉพาะการแต่งดวงตาให้โฉบเฉี่ยว สวยเด่นมีมิติ มองและชวนหลงไหล สมกับที่เจ้าสาวระดับตัวแม่อย่างยุ้ยจีรนันท์วางใจให้เขาคอยดูแลช่วงเวลาสำคัญของชีวิต ซึ่งราคาค่าแต่งหน้านั้นเริ่มต้นที่ 60,000 บาทครับ อันดับที่ 2 หลินพิมลภัทรช่างแต่งหน้ามือทอง พร้อมเปลี่ยนผิวธรรมดา ให้ฉ่ำ glow เนียนละเอียดดุจแพรไหม โดยเทคนิคการแต่งหน้าที่เผยความงามของเนื้อผิวทำให้ดูสวยสุขภาพดี ชวนมองเอามากๆครับ ซึ่งหลินผ่านการแต่งหน้าเจ้าสาวมาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นใบเตยอาร์สยาม น้ำชาชีรณัฐหรือรถเมล์คนึงนิด โดยเรทค่าแต่งหน้าต่อรอบอยู่ที่ 60,000 ถึง 70,000 บาทครับ อันดับที่ 1 ป้อมวินิจช่างแต่งหน้ามือหนึ่งของเมืองไทย มีสไตล์โดดเด่นกับผลงานที่ออกมาเสมอ ทำให้ป้อมนั้นเป็นช่างคิวทอง ต้องจองกันล่วงหน้าข้ามปีครับ การันตีฝีมือจากเจ้าแม่แฟชั่น ชมพู่อารยา ที่เลือกป้อมมาดูแลความสวยในวันแต่งงาน เช่นเดียวกับลิเดียสรันรัตน์และเนยโชติกา รวมถึงได้เป็นส่วนสำคัญในการพาแอนชิลีมิสยูนิเวิร์สคนล่าสุด สวยปัง รับมง ซึ่งค่าแต่งหน้านั้นอยู่ที่รอบละ 65,000 ถึง 100,000 บาทเลยครับ